ยา อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ นะครับ กล่องปั่นสุขนูรุดดินเราไม่ทิ้งกันนะครับ เท้าความก่อนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับการกลับบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคุณครูนะครับที่ไปอยู่โรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลตากใบก็ดี โรงพยาบาลสนามก็ดี โรงพยาบาลสนามโรงเรียนตากใบก็ดี หรือสนามอื่นๆ ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ครั้งนี้นะครับเป็นบททดสอบของท่านนะครับ สำหรับกล่องปั่นสุขนี้นะครับ ก็ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ผู้บริโภคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอะไรก็ดีนะครับ มาม่าปลากระป๋องอะไรก็ดีนะครับ ถือว่าเป็นน้ำใจนะครับ ทางโรงเรียนนูรุดดิน แล้วก็เป็นตัวแทนครูนะครับ ตัวแทนครูอุสตาด แล้วก็ผู้บริหารนะครับ นำกล่องปั่นสุขนะครับ ให้กับคุณครูอุสตาดที่เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลสนามนะครับ แล้วก็จะไปแจกจ่ายนะครับ ส่งมอบให้กับคุณครูอุสตาดนะครับ ที่บ้านเลยนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์